มาพี่เมย์รอบสองเนี่ยบอกน้องๆหน่อยเข้าไปเจออะไรบ้างจอพอ
เข้าไปปั๊บนั่งลงปุ๊บอย่างงี้ใช่ไหมดูจะเจอกองข้อสอบอยู่เรียกว่าเป็นกองไม่ใช่แผ่นสองแผ่นนะคะมาเป็นปึกนะคะวิชาเดียววิทยาศาสตร์แต่แบ่งเป็นเคมีชีวะแล้วก็ฟิสิกส์พอเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยอะนั่งลงเขาก็จะให้ทำ part ที่หนึ่งเสร็จก่อน แล้วก็ part ที่สองแล้วก็ part ที่สามสำหรับปีพี่เมย์นะตอนที่เป็นปีพี่เมย์นะคะในเรื่องของการทำข้อสอบนะคะก็คือส่วนมากเขาก็จะเน้นเขียนนั่นแหละเออบอกไว้ก่อนว่าเขาเน้นเขียนนะเขียนเยอะๆพยายามเขียนเยอะๆ
จริงๆเวลาเขียนเนี่ยมันต้องใช้สูตรไอ้นี่ไหมพี่เมย์แบบว่า
คือบอก ค่ะ
เช่นหนึ่งข้อมันมีสามข้อย่อยใช่ไหมมันก็จะมีโจทย์ข้อแรกมาแล้วก็เราก็เขียนลงไปโจทย์นั้นลงไปอีกรอบหนึ่งเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่ใช่เขียนโจทย์ไปอีกรอบหนึ่งก่อน
เพื่อให้มันยาวขึ้น
แล้ว แล้วก็เขียนโจทย์สมมติว่าความสัมพันธ์ของ ระบบนิเวศนี้คืออะไรหนูก็เขียนตอบว่าความสัมพันธ์ของระบบนิเวศนี้คือ <laughs> อย่างว่ามันก็ยาวมาอีกนิดนึง
<laughs> เออมันก็ดีไง
สบายใจ